สวัสดีครับ โหมดขุดนะครับ วิธีการเล่นนะครับ จะเล่น1คนก็ได้นะครับ2หรือ3หรือ4คนก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะครับ เล่นคนเดียวนะครับ อาวุธก็แนะนำเป็นประทัดนะครับ และ กงจักรนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็เป็น ตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะครับ ก็เป็นบิดนะครับ กันขุดด้วยนะครับ ประทัดก็กันขุดนะครับ ถ้าอยากให้เล่นง่ายๆนะครับ ก็กดเริ่มเกม 1-1 ไปเลยนะครับ นี่ผมแพ้มา3ตาแล้วนะครับ ก็จะเจอบอทนะครับ แต่ถ้าเจอคนนะครับ ก็ จะพิมพ์คำว่านี้ครับ swap ครับ คือผลัดกันชนะนะครับ แต่นี้เป็นบอทนะครับ เป็นบอทจะเล่น ง่ายสักหน่อยครับ จะแพ้3ตาก็ได้ครับ หรือว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะก็ได้ครับ ส่วนถ้าเล่นจริงจังนะครับ ก็ขุดกันไม่ลงครับ เนี่ยครับ เรายอมแพ้ไปก็ได้ครับ จะได้ไม่เสียเวลา ขุดกันเป็น10นาที15นาทีครับ เห็นไหมครับ จะพิมพ์คำว่า swap ครับ เราเจอเขาข้างหน้าเขาจะแพ้เรานะครับ แล้วกดผ่านนะครับ เขาจะแพ้เรานะครับ เมื่อกดผ่าน เราไปดูนะครับว่าเหรียญขุดจะแลกอะไรกันได้บ้างครับ ไปดูในกิจกรรมนะครับ ไอเทมแรกในกิจกรรมนะครับ ก็มีเดโชนะครับ ชิ้นส่วนไก่นะครับ ชิ้นส่วนระเบิด ชิ้นส่วนปืนนะครับ ช่อกุหลาบนะครับ หินกิวครับ หินเลเวล1ครับ ทอง และที่สำคัญครับ ชิ้นส่วนฟอร์ตี้นะครับ ภารกิจโหมดขุดนะครับ ก็มีชนะโหมดขุดนะครับ 10 ครั้งนะครับ 10 รอบ หมุนลอตโต้สมบัตินะครับ 5 ครั้งนะครับ จะได้กุญแจมันกลับมา 1 ครั้งครับ ชนะโหมดขุดกับเพื่อนครับ ลงแรงหรือลงไปกับเพื่อนนะครับ แล้วแต่วันนะครับ
'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.